Genesis ครับบริษัทที่เคยล้มละลายไปนะสมัยที่คริปโต bear market นะฮะแล้วก็ไม่รอดนะฮะบริษัทแม่ก็ DCG นะบริษัทเดียวกับทาง Grayscale นั่นแหละนะฮะ Genesis เนี่ยดูเหมือนจะกลับมาได้นะครับล่าสุดเนี่ยมีการตกลงเจรจาต้าหวยกับเจ้าหนี้ได้สำเร็จแล้วนะครับเป็นเงินมูลค่า 2,000 ล้านนะฮะเนื่องจากคริปโตเคอเรนซีมันพุ่งสูงขึ้นมาเยอะเหลือเกินนะครับ BTC ก็พุ่งสูงขึ้น ตอนนี้ก็มีความสามารถในการจ่ายหนี้แล้วนะก็มีการจ่ายแบบเป็นเงิน fiat แล้วก็เป็นเงินสกุลดิจิตอลปนๆกันไปนะครับแล้วก็เจ้าหนี้เหมือนจะโอเคแล้วนะก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างชื่นมื่นนะฮะแล้วก็ทางบทวิเคราะห์ของ Decrypt เนี่ยก็มองว่านี่คือสัญญาณของ bull run หรือเปล่านะฮะเพราะว่าทุกอย่างมันสดใสแล้วแล้วก็จะกลับมา bull run นะฮะส่วนตัวผมมองว่ามันต้องเป็น lesson learn นะมันต้องเป็นบทเรียนสำหรับ Grayscale ด้วยนะ DCG ด้วยนะที่บริหารจัดการที่มันเสี่ยงเกินไป แล้วมองว่าบางอย่างมันไม่ลงมาขนาดนี้หรอก แล้วพอเวลาตลาดคริปโตมันพังทลายแล้วมันลงมาจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไม่ไหวนะฮะครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นบทเรียนของหลายๆเจ้าในการบริหารจัดการนะฮะระหว่าง bull run เนี่ยมันก็ไม่ควรไปซิ่งมากนะฮะซิ่งมากเกินไป เวลามันย่อลงมาก็เจ็บตัว